ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้าพรุ่งนี้เช้านะคะ ผลหมากรากไม้ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงค่ะ แตงโมอยู่ข้างล่างยังไม่ได้ขนขึ้นรถอีก เหนื่อยพรุ่งนี้เช้าขนขึ้นมาใหม่ เพราะว่าพรุ่งนี้ออกสาย2 โมงเช้า ส้มโชกุนอร่อยอร่อยหวานหวาน ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวหลอดมาทางนี้ก่อน หอมแดงกระเทียม หอมแขก หอมใหญ่ ผักสดถุงละ10 บาท10 บาทจ้ามะเขือเปราะมะเขือยาวถุงละ10 บาท มีแตงร้านแตงกวานะคะ10 บาท10 บาทจ้า สวยๆเนี่ย ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงกันจ้า แตงก็สวยสวย10 บาท10 บาทจ้า ฟูจิหวานกรอบ ส้มโชกุนก็หวานเจี๊ยบ อร่อย